วัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง SASI STYLE Channel นะคะ วันนี้นะคะแอดจะลงเป็นอ่าฮานอยให้นะคะน้องนอยให้อ่าก็จะเป็นแนวทางนะคะ อ่าอันนี้เป็นของเมื่อวานนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้ลงให้ทุกคนนะคะแอดจะลงให้สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะเป็นสมาชิกนะคะ บางวันแอดไม่มีเวลานะคะแอดก็จะลงแค่ในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มนี้ก็คือคนที่แบบไปสมัครสมาชิกของน้องขนมไทยแอดนะคะแล้วก็จะได้เข้ากลุ่มน้องนอยน้องลาวนะคะนอยลาวก็เข้าเป็นประจำเลยนะคะ อันนี้ให้ดูตัวอย่างของเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ของเมื่อวานนี้เนาะอ่ารอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษออกสาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์นะคะ ทุกคนดูในเลขตารางเลขวินก่อนนะสาม เก้า หกก็จะมีสาม เก้า หกนะคะ อ่า สาม เก้า หกอันนี้คือแตกสามตัวนะคะ ที่ระบายแบบนี้คือแตกสามตัวนะคะ แล้วก็เจาะนะคะเจาะที่เก้า หกนะคะทุกคนเจาะเก้า หกนะคะวิ่งรูดที่เก้านะคะวิ่งรูดที่เก้านะคะแล้วก็ล่างออกที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์อันนี้แอดก็เจาะให้ที่หนึ่ง ศูนย์นะคะแล้วก็เลขวิ่งรูดก็หนึ่งเหมือนกันสายวิ่งสายรูดนะคะเมื่อวานเด้งๆเลยนะคะทั้งเก้าแล้วก็หนึ่งนะคะกันที่ศูนย์ก็ยังเข้านะคะตัวกันก็ยังเข้าอันนี้คือเจาะ ก็เข้านะคะเนี่ยเจาะก็เข้านะคะเก้า หกกับหนึ่ง ศูนย์นะคะต่อมาถ้าใครเล่นรอบเวียดด้วยนะคะเวียดหก ห้า สี่ทุกคนดูในเลขวินนะคะหก ห้า สี่ก็แตกสามตัวนะคะเราก็เจาะชุดกันที่ห้า สี่ สี่ ห้านะคะ อ่ะแต่วิ่งรูดไม่มาเนาะแปด ห้าก็ไม่ไม่มีในชุดวินนะคะแล้วก็มารอบปกตินะคะรอบปกติออกศูนย์ เจ็ด หกอ่ะศูนย์ เจ็ด หกนะคะศูนย์ เจ็ด หกนะคะทุกคนมาดูในตารางนะคะก็มีแค่เจ็ดกับหกนะคะสองตัวบนนะคะแล้วก็เจาะด้วยนะคะหก เจ็ดก็เจาะเจาะนะคะ แล้วก็ล่างออกเบิ้ลใช่ไหมหนึ่ง หนึ่งนะคะนี่ก็มีหนึ่ง หนึ่งนะคะ นี่ชุดวินนะคะหนึ่ง หนึ่งแล้วก็เจาะที่หนึ่ง หนึ่งสำหรับ ตัวเบิ้ลนะคะแล้วก็ปกติเป็นเวียดปกติออกหนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง เก้า สามตัวในเลขวินนะคะหนึ่ง สอง เก้านะคะแล้วก็ อ่าหนึ่ง สอง เก้า เก้านะคะก็ในวิ่งรูดเข้านะคะนี่วิ่งรูดนะคะเก้า หนึ่งเนี่ย นะคะ แล้วก็ล่างเก้า แปดใช่ไหมล่างเก้า แปดนี่นะคะก็เจาะที่เก้า แปดนะคะอันนี้ก็คือเข้าอีกนะคะ ในเลขวินสามารถไปวินบนล่างได้นะ อ่ะ อันนี้นะคะตอนที่พิเศษนะคะนี่เม็ดเดียวแอดเก้า หก หนึ่งตัดเล่นนะคะก็เก้า หกตรงๆเลยนะคะมานอยพินะคะ อ่าต่อมานะคะ รอบ วี ไอ พี นะคะสี่ สาม เก้า สี่ สาม เก้า เก้านี่วิ่งแล้วนะคะมาเลข วิ่งรูดนะคะนี่เก้านะคะรูดเก้าก็ได้นะคะต่อมา สี่สามเก้า สี่สามเก้า แตกสามตัวอีกนะคะรอบนี้แตกสามตัวอีกแล้วก็เจาะเจาะสามเก้านะคะทุกคนเจาะสามเก้านะคะแล้วก็ สามสองก็มีในเลขวินนะคะล่างบนล่างนะคะที่ขีดระบายนี่ก็คือเข้าหมดเลยนะคะแล้วก็มาในรอบเวียดนะคะเวียดสองหกเจ็ด สองหกเจ็ด อ่ะทุกคนดูในตารางนะสองหกเจ็ดเวียดก็แตกสามนะคะ หกเจ็ดนะคะก็เจาะเจาะหกเจ็ดด้วยนะอันนี้เจาะหกเจ็ดนะแล้วก็แปดหกนะคะนี่แปดหก แปดหกนะคะ ก็เข้าประมาณนี้นะคะในรอบปกติก็ไม่มีแค่ศูนย์นะคะที่ที่แตกสามตัวแต่เข้าสองตัวเนาะแล้วก็เวียด เวียดพิเศษนะที่ไม่มาแปดห้านอกนั้นคือมาหมดเลยนะคะถ้าในเลขวินเอาไปวินก็มีโอกาสแตกสามตัวได้นะอันนี้คือแอดคัดมาจากในนี้มันก็มีแต่ว่ามันต้องเป็นตัวกลับด้วยมันก็ อย่างเช่นเนี่ย ศูนย์เจ็ดหกอันนี้ก็ศูนย์เก้าเจ็ดเนี่ยถ้าใครกลับเป็นศูนย์หกเจ็ดก็ได้นะคะแต่แอดแนะนำให้ไปวินได้เลยนะถ้าไม่ชอบในตัวของที่แอดสรุปให้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะดูตัวเลขนะคะแอดฝากคำเตือนนิดนึงนะคะทุกคนค่ะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์แยกแยะนะคะสูตรที่คำนวณให้นะคะคำนวณจากตัวเลขและสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะไม่การันตีผลว่าจะถูกหรือผิดนะคะให้สมาชิกทุกคนโปรดนำไปเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะขอให้สมาชิกทุกคนโชคดีค่ะจากช่อง SASI STYLE Channel นะคะอีกช่องทางนะคะเป็นแนวทางขนมไทยนะคะใกล้วันหวยออกแล้วนะคะทุกคนสามารถไปรับชมติดตามแอดได้นะคะแอดลงให้แล้วนะคะเป็นแนวทางนะคะว่าเลขส่วนมากจะไปแนวทางไหนงวดก่อนเข้า ทั้งแบบสามตัวสองตัวบนล่างเลยนะคะก็ในกลุ่มก็ได้กันไปนะคะทุกคนค่ะสำหรับใครที่เข้าสมัครสมาชิกของขนมไทยนะคะก็จะได้ใบสรุปของแอดนะคะแล้วก็ เข้ากลุ่มนอยกลุ่มลาวทุกได้ทุกวันนะคะสำหรับในกลุ่มแต่ว่าถ้าใน YouTube แอดก็จะมีเวลาถ้ามีเวลาแอดค่อยลงให้นะคะไม่มีเวลาแอดก็ไม่ได้ลงให้ทุกคนได้รับชมนะคะแต่ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปได้เลยนะคะแอดทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะทุกคนอ่ะ ใต้คลิปนะคะสามารถไปเลือกชมได้นะคะอันนี้ ฝากของขนมไทยนะคะอันนี้ก็คือแอดไลน์ตามนี้ไปได้เลยนะคะก็ในในกลุ่มนะคะทุกคนจะได้ใบดำตารางชุดนี้นะคะแต่ก่อนหน้านั้นนะคะก่อนก่อนที่แอดจะสรุปให้แอดก็จะมีเลขส่งให้ไปติดไม้ติดมือก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเลขที่หาซื้อยากเนาะอันนี้ใบดำตารางชุดนี้นะคะแล้วก็แนวทางเลขเด่นสามตัวบนก็จะเป็นใบแยกไปส่วนมากทุกคนต้องดูแค่ใบเดียวนะคะใบดำตารางชุดเน้นนี้นะคะก็เอาเลขในตารางไปวินเล่นขนมไทยเล่น อ่าน้องออมได้นะคะแนวทางเลขเด่นสามตัวบนที่แถมไปก็เอาทุกคนลองอาจจะมีเลขชอบในใจอาจจะมาดูได้นะคะในนี้แล้วก็ใบแนวทางเลขเด่นบนก็คือจะเน้นแค่สองตัวบนเท่านั้นนะคะแล้วก็วิ่งลูดบนนี้เข้าบ่อยมากนะคะวิ่งลูดสายวิ่งลูดห้ามพลาดนะคะแล้วก็วิ่งลูดล่างนี่ก็เข้าบ่อยเหมือนกันนะคะก็จะเป็นเลขเด่น ล่างเดี๋ยวอาจจะเอาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแต่ว่าจริงๆมันจะไม่ได้เป็นกระดาษแบบนี้นะคะทุกคนค่ะมันก็จะเป็นไฟล์ภาพนะคะแต่นี้มันเป็นตัวอย่างแค่นั้นนะคะอ่ะอย่างนี้นะคะ แต่ในไฟล์ภาพมันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะอ่ะนี่เป็นเลขวินนะคะเลขวินก็คือเลขวินในตารางนะคะงวดก่อนออกหกห้าสองเนาะ หก ห้าสองก็เข้าเลขวินสามตัวนะคะแตกสามตัวนะคะแล้วก็ล่างที่ห้าห้าเนาะแต่ว่าน้องออมก็ห้าสี่ห้านะคะนี่เจาะที่สองห้าเน้นๆเลยนะคะแล้วก็สี่ห้าเป็นน้องออมวิ่งรูดก็เข้านะคะ อันนี้ห้าสองห้าสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบสามตัวให้เอาไปเทียบนะคะนี่ใบบนนะคะใบบนก็จะมีใบประมาณนี้นะคะก็จะให้วิ่งรูดไปวิ่งรูดสองกับเจ็ดนะคะงวดก่อนก็ออกห้าสองเข้าวิ่งสายวิ่งสายรูดนะคะห้ามพลาดนี่นะคะก็เจาะสองห้าห้าสองแต่มันต้องกลับด้วยนะคะเพราะใบนี้เป็นใบแบบ ใบบนอย่างเดียวนะคะก็ต้องดู นะคะ อันนี้ล่างนะคะออกห้าห้าใช่ไหมนี่วิ่งรูดสี่กับห้าสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดนะคะเข้าบ่อยมากแต่แอดก็ดันไปถ้าใครชอบอ่าเบิ้ลนะคะก็สี่สี่ห้าห้าแบบนี้นะคะออกห้าห้าเนาะแล้วก็แอดก็ไปฟันธงให้นะคะในกลุ่มเมื่อกี้ที่สี่ห้าแต่ว่ามันไปออกออมเนาะ อันนี้งวดก่อนๆนะคะ งวดก่อนๆก็เข้าบ่อยมากนะคะถ้าใครอยากได้นะคะก็แอดไลน์ไปตามนี้นะคะแอดส่งให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกของแอดแล้วนะคะแอดส่งให้แล้วนะคะก็ใครได้แล้วก็ไปซื้อติดไม้ติดมือไว้ได้นะคะ <coughs> มา น้องนอยน้องราวของเราวันนี้จะมีตัวไหนเป็นตัวเด่นบ้างนะคะ เดี๋ยวเอาเลขวินก่อนเนาะวินเนี่ยไปใช้เวียดใช้ได้หมดเลยนะคะ ทุกรอบนะคะเป็นมัดรวมนะคะทุกคนค่ะ แปด สี่ แปดสี่ เก้า แปดสี่เก้า หก ห้า แปด แปดสี่เก้าหกห้า ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะอันนี้เอาไปวินได้เลยนะคะเอาไปจับวินได้นะคะ วิ่งรูดของเรานะคะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดวิ่งที่ แปดแล้วก็เก้านะคะ แปดแล้วก็เก้านะคะ กันที่ กันที่ศูนย์นะคะ กันที่ศูนย์ ก็ฟันตัวฟันเนาะ ฟัน เก้าแปด หกแปด หกแปดเก้าแปดเป็นเก้าสาม เก้าสาม หกสาม ถ้าตัวไหนเน้นนะคะแอดจะจะเน้นเป็นสีเขียวให้นะคะ อ่ะ มาดูเจาะของเราเลยนะคะ เจาะ แปด เอาแปดไว้ด้านหลังดีกว่านะคะ เผื่อมาเป็นหลักหน่วยนะ สองแปดสามแปด สี่แปด ห้าแปด เจ็ดแปดนะคะ ตัวแปลงนะทุกคนก็หนึ่งเท่ากับเจ็ดนะคะ เก้าเท่ากับหก แปดเท่ากับสาม ห้าเท่ากับสองอันนี้ถ้าใครจะแปลงเลขนะแต่ว่าแอดแปลงประมาณนี้แต่ถ้าใครแปลงนอกเหนือจากแอดก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นแปดหนึ่งได้ อันนี้เป็นแปดสองได้ด้วยนะคะก็พิจารณาดูนะคะทุกคนค่ะ ต่อไป ศูนย์เก้านะคะ ศูนย์เก้า สองเก้า สี่ เก้า ห้าเก้า หกเก้านะคะ เก้าเป็นหกได้นะคะทุกคน เก้าเป็นหกได้นะคะ ชุดกัน ชุดกันคือกันศูนย์ สอง ศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์ อ่ะลืมสี่ศูนย์นะคะทุกคน สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ ศูนย์สี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเจ็ดห้านะคะ อ่ะไปแปลงเอานะคะทุกคนค่ะ ใครชอบก็ตัวไหนก็ไปจัดได้นะคะ สำหรับใครที่ชอบเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลนิดนึงนะคะแอดว่าน่าจะมีติดนะคะระวังเบิ้ลหาม ระวังเบิ้ลหามนะคะ แปดแปด หกหก เจ็ดเจ็ด เก้าเก้านะคะ เก้าเก้า แปดแปด ศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ะนี่ประมาณนี้นะคะสามตัวทุกคนวินเอาเลขไปวินได้เลยนะคะ อ่าหรือว่าจะให้แอดจับให้แอดจับให้ตรงนี้แล้วกันนะคะด้านล่างค่ะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะสำหรับสามตัวเพราะว่าแอดเน้นไปที่เลขวินเลยนะคะ เน้นไปที่เลขวินเลยนะคะทุกคนค่ะ อ่าลืมทำตัวเน้นให้ว่าเน้นตัวไหนเป็นพิเศษนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะเพื่อนๆก็จะมี แปดสี่ แปดสี่สี่แปดเนาะ เก้าสี่ ศูนย์สี่ แปดห้า เก้าห้า หกแปดแปดหก เก้าหก ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าศูนย์หกนี่นะ แล้วก็เจ็ดห้าตัวหนึ่งแล้วกัน หรือว่าถ้าใครไม่ชอบชุดที่แอดเจาะนะคะเอาเลขวินไปเล่นบนล่างได้เลยนะวินบนล่างได้เลยนะคะทุกคนค่ะมา สี่ ก็จะมี เก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่ สี่แปดสี่ สี่แปดห้า เก้าแปดห้า เก้าแปดหก สี่เก้าสี่ เก้าเก้าสี่เดี๋ยวอาจจะเน้นให้อีกนะคะ เก้าเก้าห้ากลัวมันเป็นเลขเบิ้ลหาร เก้าศูนย์สี่ เก้าเจ็ดห้า สี่เจ็ดห้านะคะ เดี๋ยวเอาเน้นเอาเน้นก่อนนะ เน้นนี่ บางครั้งมันอาจจะซ้ำกันด้วยนะคะทุกคนค่ะ เก้า หก เก้าสี่ แปดเก้าสี่ ห้าเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า เจ็ดแปดสี่ อ่ะแค่นี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะแคปหน้าจอเอานะคะทุกคนค่ะ เลขเนี่ยเอาไปวินได้นะคะ เล่นเวียดได้นะคะ อ่ะ นี่สำหรับใครที่ต้องการสูตรอ่ะรวมน้องยี่กีนะคะ ยี่กีนะคะก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างนะคะเพิ่มเพื่อนนะคะมาอ่าบอกว่าอ่าจองสมุดก็ได้นะคะสนใจสมุด สมุดรวมสูตรนะคะแอดก็ ก็จะส่งให้รอบวันนี้นะคะก็คือส่งไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมีรอบพรุ่งนี้หรือรอบเมื่อลืนนะคะเดี๋ยวก็ดูก่อนว่าจะส่งเป็นพรุ่งนี้หรือว่าเมื่อลืนนะคะใครที่อยากจะได้นะคะก็ สั่งจองมาได้นะคะแอดก็จะส่งให้นะคะเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะคะทุกคนค่ะ แอดว่าจะพอแล้วแต่ว่าทุกคนถามมาเยอะแอดก็เลยทำนะคะก็ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วนะคะสำหรับสมุดสูตรนะคะถ้าต้องการก็แอดไลน์นะคะสอบถามได้นะคะหนึ่งเล่มตอนนี้นะคะแอด หนึ่งเล่มที่ราคาสองเก้าเก้านะคะค่าส่งสามสิบบาทก็จะรวมเป็นสามร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าหมดรอบนี้แล้วนะคะแอดก็จะเป็นเล่มละสามห้าศูนย์แล้วนะคะทุกคนเพราะว่า มัน ทั้งค่าส่งแล้วก็ค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามสูตรของแอดนะคะมัน ก็คือใช้ได้เยอะปกติแอดไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ทุกคนใช่ไหมคะถ้าใครเป็นสายยี่อยู่แล้วนะคะก็เอาสมุดไปเปิดทำเองได้เลยนะคะใช้ ใช้สูตรได้ตลอดชีวิตเลยนะคะใช้อยากใช้ตอนไหนคือใช้ได้นะคะเทสได้ทุกห้องด้วยไม่ใช่แค่ห้องที่เราแนะนำนะคะทุกคนก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะสำหรับสูตรอยากเล่นสูตรไหนก็เปิดใช้นะคะถ้าใครมีเวลาเล่นนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ